เฮ้ นี่ ตอนนี้ฉันหิวมากเลยนะ นายช่วยหาอะไรกินหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันเริ่มจะโกรธแล้ว ฉันปวด ฉันหิว มองไหน เฮ้ นายไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้นายไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว นายรู้ไหม ใช่ นายน่าจะไม่รู้ว่า